อัน
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเริ่มโครงการการเลี้ยงปลา กำลังไปหาปลาครับ เลี้ยงปลายังแม่ ปลานี้ปลา
เรียกบ่ลง
ปลาสลาม
โอ้ย
ปลาวาฬ
เพราะว่ามันสิกินคน <laughs> เขาสิกินมันใหม่แม่ลูกมันมักลูกมันเล่นงมหอยงมอันนั้นอยู่
ยังนั่น
งมลูกเกาะตัวเขียดอยู่
กำลังจะเลี้ยงปลาดุกพี่น้องซุมผมไปกันเนี่ยเด้อ ตื่นนอนมันหนาวบ่อยากอาบน้ำ หนาวกระดอกกระเดี้ย
มันจะล่างหนาวยังเก็บไว้ในตา
แต่แต่ว่าอยู่มุกยังบ่ปานนี้เด้แต่อยู่นี่หนาวบักคักเลยมันลม ขนาดนอนอยู่บ้านเนี่ย หนาวอีหลี
มันยังใส่สัญญาสองตัวโรงเรียนมันหนาวแห้งทั้งกระโปรงทั้งกางเกง
อืม
กางเกงใส่กระโปรงทับอีก
หนาวครับเลยอาบน้ำเลยเฮ็ดเฮ็ดเวียกก่อน
หนาว มันจะไปโรงเรียนมาแล้วคนหนาวแห้ง
อืม ไปยกของก่อนเฮ็ดเวียกแล้ว ค่อยอาบ เสื้อผ้ามันสิเปื้อนนะ มื้อนี้ก็สิเตรียมน้ำหมักไว้
เขาเขาสิมามื้อนี้บ่
มื้ออื่นมื้ออื่น
อ่ะ
เขาบอกมื้ออื่น เขาก็คือส่งเนาะเขาคือบ่เอารถแบบส่งรถมาเลยนะเขาคือมาส่งเองเนาะ
อืม เขาจะมาติดตั้งเขาจะมาเบิ่งติมือพื้นที่เขาจะมาโปรโมทป่ะ
บ่แบบคล้ายๆแบบ เขาก็สิเลาะไปเรื่อยหั้นนะ
อ่า
ประมาณ
เป็นว่าเขาต้องมีเต็นท์เลาะขายน้ำนี่ มีฝาเต็นท์เลาะขาย
สงสัยเขาเห็น
ฝาเต็นท์กันศาสตร์นะ
เขาไปฮอดพู้นเดะสิไป มามื้ออื่นนี่มาหม้องกระนวนแล้วก็มาธาตุ
อืม
แล้วก็ไปบุรีรัมย์อีกเดะบัดทีนี้ เต็นท์ก็
เขาสั่งหลายเขาต้องไปแบบนั้นนี่เขาสั่งหน่อยเขาเขา
จั่งว่า แต่เขาเขาคิดคิดค่าน้ำมันแค่ห้าร้อย
อ่ะเขากับบ่แพงราคามันหาร้อยนะ
<laughs> นั่นแหละข้อยเลยเอาเอาเอาแต่แต่มันทนได้ห้าปีพู้นน่ะ สี่ปีห้าปีพู้นน่ะแค่ประมาณสองปีสามปีก็คือว่าคุ้มแล้ว
แต่ว่าเขาต้องหาเสือกไปจองจองพื้นเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวที่ว่าเขาประกอบนะมันลอยนะ
เต็นท์ เออ เออนั่นแหละ
เอาเสือกมาจองใส่พื้นพร้อม
อืม ก็สิได้หาแนวไปมัดไปใส่
ซื้อเสือกไว้เลย
เชือกมีอยู่เชือก
มัดมัดจองซีเจลงใส่พื้นใส่มันมันตีมันน่ะนะ
เออเขาสิล็อกให้เราอยู่
อ่า บอล็อกขาตีไปแล้วแต่ว่าตัวเทิงน่ะตัวตัวที่เขาประกอบกับหลังคาน่ะมันสีลอยอย่ามันลอยอย่ามันลงมาแห้งนะ
เออ อืม เต็นท์สี่คูณสามห้องเราก็สี่คูณสามแหละอยู่นี่นะข้อยเบิ่งในแบบนะ ทุกห้องเลยเดะส่ำกันเบิดเลย
อืม
เออส่ำนั้นก็ได้อยู่สี่คูณสาม
สี่ สี่คูณสาม <coughs> ต้องรู้จักว่า
เชื่อว่า ก็ใหญ่อยู่สี่คูณสาม
เขากลางกลางเขากลางซอยไปแบบนี้หรือกลางขวงมาแบบนี้นะ
กางเต็นท์หลังบ้านเราน่ะ
เออลาดท่าน่ะ
ก็กางความยาวอะเนาะ <coughs> จากหลังร้านมาหน้าร้านน่ะสี่เมตรข้อยข้อยวัดนะ ด้านหน้าสามเมตร
นั่นแหละจึงรู้จักว่าเต้นน่ะเขาเห็นอันความกว้างความยาวทางใด
เอ้ามันก็ได้เบิดแหละเนาะปีนทางใดได้ทางนั้นเนาะเต็นท์
คันเขากลางความยาวเป็นซอยมาอุ้มเป็นแบบโค้งมาแบบนี้เนี่ย ลมพัดมามันก็ดีแบบนึงมันมันคาหลังคาโค้ง
โอ้บ่ได้เลย
คันเท่ากันมาแบบนี้ปรับลมมันจะทางมาแบบนี้
มันก็เป็นเต็นท์ธรรมดาทั่วไปแหละแม่แต่ลดขนาดลงซื่อซื่อ
สิได้หมุนทางถือทางลมทางมลม
อืมโอ้สูง
เขาก็เขาเอากันสาดใส่ทางใด
กันสาดใส่ข้างหน้า กันสาด ตอนนี้เรากำลังไปหาซื้อปลาดุกนะทุกคนปลาดุก ตัวละบาทนะแม่
โอ้ตกเห็นเขาว่าต้นละบาทกับบาทห้าสิบนี่แหละ
ลำบากมา
ไม่มีสองสายพันธุ์ปลาดุกอันอีอุยกับปลาดุกอัน
สิใหญ่อยู่บ่ครับซื้อมาลองเบิ่งเนาะ
รัสเซีย
ซื้อมาเลี้ยงเล่นๆซื่อนี่
เนี่ย อืม เนี่ยสิบ่ใหญ่
เลี้ยงมันสิกล้ากินมันบุนี่
อืม
ก็สิ
เอาออกประเดี๋ยวมาแม่มาขายมันเลย <laughs> เออ
ปลามันน่ะ มันเลี้ยงจักจักเดือนน่ะ
เราเรียกแต่แต่มันมากเลย
เอ้ามันเลี้ยงในสระลึกบ่
หมอเรียกคลองน้อยๆนะเพียงอันนี่เพียงหัวเข่ามันกุดร่องคลองสามเพียงหัวเข่านี่
อ๋อ
เห็นเป็นคลองนี่แบบนี้แหละคลองนี่แหละ
อ๋อ บ่ค่อยจะเลี้ยงข้อยสิให้อาหารมันมันมาจุ่มกินคือในคลิปเขาเฮ็ดหั้นนะ
อืม
แบบมีข้าวมันหว่านปุ๊บมันก็มากินแบบป้อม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 หั้นนะ
เขาเศษเท่าแล้ววานไม่กิน กากไก่ไม่ใช่กินมั้ง กากไก่จะนำเน่าเนาะ
อืมข้อยซื้อหัวอาหารมาไว้อยู่หว่านเล่นเล่นนำ แค่มันใหญ่นะ
หัวอาหารนั่น แม่แม่ซื้อมาตอนนั้นนะ
แต่เราต้องเอาน้ำใส่ตลอดเด้อบัดทีนี้
เออน้ำเขาใส่น้ำเนี่ยเขาใส่ตลอดได้น้ำนะ
อืม นี่
พอเราสูบใส่หน้าเรือหน้าแล้วเราเราเดใส่ให้เขา
พอได้ขาย
พ่อใหญ่เนี่ยว่าเสียหายค่าน้ำสำค่าไฟสับ
อืม
มีแต่เฮามันสูบให้ รอบหน้าเขาจะขอเงินเอาไว้
แต่น้ำมันก็ใสอยู่น้ำให้นา นะครับก็ฝากติดตามด้วยเด้อทุกคนนะเดี๋ยวเบียร์ไป เลาะซื้อปลาว่าเราจะได้ปลา อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเด้อทุกคนก็ กดไลค์กดแชร์กับเบียร์ด้วยนะครับ